ลุยเลย มาหาคำครัวคุณต๋อย เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวค่อยออกมาซื้อทีเดียว อาหารเยอะมากนะครับคุณผู้ชม ครัวคุณต๋อย แต่ยังไม่เห็นคุณต๋อยเลยนะฮะ ไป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  วันนี้มาลุยถึงอุดรเลยนะครับ จากบึงกาฬมาก็โอ้โห ขับรถจะ ดากชาหมดเลยนะฮะ โอ้นี่อะไรเนี่ย น่ากิน เอ๊ะครัวคุณต๋อย โอ้ยใหญ่มากนะ เออ นี่น่ากินนะ อันเนี้ย ให้ถ่ายดูก่อน โอ้โห อะไรมันจะน่ากินขนาดนี้เนี่ย อยู่ในช่วงลดความอ้วนอยู่นะครับ มาเจออะไรอย่างนี้ก็โอ้โห ตายแล้ว โจเอาไหม เอาไหม เดี๋ยวเข้ามานะ โอ้โห น้ำพริก น้ำพริก โอ้ น่ากินมากเลยนะครับ ผมว่า อันนี้ก็ ครัวคุณต๋อยเหมือนกัน ขาหมูอะ อันนั้นก็น้ำพริก ไข่ปู ผู้ของกินเยอะมากเลยนะครับ แต่ติดใจตรงนี้อย่างเดียว โอ้โห วันนี้พ่อคงได้อ้วนสมใจแน่เลย โอ้โห มากับลูกสาวนะฮะ
ตัวเป็นตายอ่ะ
วันนี้หนูจะช็อปอะไรบ้างแจ๊คคุณลูก ชอบอะไรบ้าง
ตุ๊กตา
ทุกโอ๊ย เขามากินอาหารกัน หนูจะมาชอบตุ๊กตาบ้าบออะไรลูก
มาเจอที่ตุ๊กตาตรงนี้ตุ๊กตา แต่
เอาไป เอาไป
เอาจับหมูเนี่ย
โอ้
ตรงใหญ่นะ
หนู stream ไอเฟซบุ๊กให้พ่อหน่อยดิ
สตรีมา
ถ่ายดีๆ
ฮะ
ถ่ายดีๆนะ
อะไรมัน
เดี๋ยวไลฟ์สด
เอาไว้ก่อนเลย
เดี๋ยวหนูถือนะกัน ตอนนี้ซื้อน้ำพริกไปก่อน เดี๋ยวหมูกรอบค่อยมาเอา เอาไหม เอาเลยไหม ถือไม่ไหวนะ เอาเดี๋ยวเอามาเอาก็ได้ บรรยากาศคนเยอะมากเลยนะครับ
เราขึ้นไปในเรื่องกันเถอะ
โอ้โห ครัวคุณต๋อย ตอนนี้หาพี่โกติครับ
ท่านไปวางทางโน้นเขียนว่าท่านไปวางทางนี้
คุณต๋อย อยู่ตรงไหนไม่รู้นะครับ ไหนอะ เหรอ เดี๋ยว stream กัน เดี๋ยวพ่อ stream เองก็ได้ เดินดีๆ เดินดีๆลูก เดินดีๆ นี่ โอ้ อันนี้น่ากินมากเลยครับ อาหารน่ากินมากเลย ไม่รู้ ไปไปไป บรรยากาศโซนนี้นะครับ โอ้โห กาแฟ เห็นอยู่ นี่ก็เหล่าทีมงานนะครับ ก็ไป ชมอาหารกันดีกว่านะครับ ลืมกล้องมาคุณผู้ชมเอา GoPro มาอย่างดีแต่ได้ใช้ iPhone ถ่าย รีบตื่นเต้นมากครับงานนี้ โอ้ของกินเยอะมากนะครับ ไม่รู้ว่าจะกินหมดหรือเปล่านะเราซื้อไปให้หมดเลยไหมโอ้โห อันนี้น่ากินมากพิซซ่าญี่ปุ่นไข่พันไม้ โอ้น่ากินมากเลยนะฮะ บรรยากาศคึกครื้นมากเลยนะฮะแต่ลืมผ้าปิดปากมาไม่เป็นไรครับคุณผู้ชม อันนี้ก็หมึกโอ้น่ากินมากเลย โอ้โห อ๋อ <chuckles> โอ้โหอันนี้เส้นนะครับ ของร้านนะครับพี่เขามาโปรโมทให้ชิม นะฮะโอ้มีไข่หมึกอันนี้หมูสเต็ก หมูสเต็กโอ้ ไม่ธรรมดานะครับหมูสเต็กร้านนี้ โอ้ โอ้พี่ชาคริตก็มาการันตีแล้วโอ้โหเยอะเลย ดารามากินเยอะเลยนะฮะร้านนี้ บรรยากาศร้านค่อนข้างที่จะดีมากเลยครับพี่เจ้าของร้านนะครับครับผม ครับ โอ้หมูอ่ะหมูน่าอร่อยมากเลย หมูทอดหมูไก่ เดี๋ยวจะ stream ลง Facebook ให้ดูนะครับ งานใหญ่เหรอโอ้ครัวคุณต๋อยบูธใหญ่เลยนะฮะก็เดินนี่เลยเดินไปตรงนี้เลย โอ้ย คุณผู้ชมไฟกระพริบด้วย โอ้ยขนมขนม ขนมน่ากินมาก เอาวะ เอาไหน โอ้โหน่ากินเลยห่อหมก อุ้ยห่อหมกวะโจ เอาสิโอ้โห น่ากินมาก อาหารการกินเยอะมากนะครับ จริงๆอ่ะ คือก็ติดตามงานพี่เขามานานแล้วนะครับก็เลยมาไม่ได้มีโอกาสมางานนี้ก็โอ้โหของกินเยอะมาก ดูนะใช่ปูห่อหมก โอ้โหทำไมมันเยอะอย่างนี้เนี่ย
ตากินแคบหมู
หืม
แคบหมู
เดี๋ยวซูมให้ดูปูนะฮะ
แคบหมู
แคบหมูที่ไหนลูก
นู่น
เหรอ อันนี้ปูโอ้โหคุณผู้ชม สดๆเลยนะฮะ ได้ อ๋อโถยังไม่ถึงครึ่งบูธเลยแล้วจะเต็มไม้เต็มมือหมดแล้ว โอ้โห เห็นอะไรก็อยากกินไปหมดเลย แคบหมูครับโอ้ขอบคุณครับขออนุญาตนะครับ น้องเขาให้มาชิมนะครับคุณผู้ชมดูความกรอบ อร่อยมาก อร่อย เอาไปเลย อุ้ยน้ำพริกน้ำพริกน่าอร่อยมาก น้ำพริก
ยังไม่พอจ้ะเดี๋ยวใส่ให้อีก
เด็ดมากนะครับร้านนี้บอกเลย แซ่บมาก
ไซส์กลาง3ขีดจะเป็น200นะคะ อันนั้น3 ขีด 200พี่เพิ่มอีก100ได้ไหม
โซนนี้ก็เป็นน้ำพริกน้ำพริกต่างๆ
กิโลไหมร้อนๆแต่หนูฝากให้ไหม
คนมาจับจ่ายใช้สอยเยอะมากนะครับคุณผู้ชม
เล็กหรือใหญ่จ๊ะ
น่ากิน